ความเดิมตอนที่แล้ว ตอนนี้ผมกำลังสำรวจเส้นทางของในงาน ตอนนี้เราเจอวัดโพนชัยแล้วครับ เราจะไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับ
3 นาฬิกานะครับ หรือตี 3 นะครับ ก็จะเป็นพิธีบวชพราหมณ์นะครับ ณ วิหารพระเจ้าใหญ่วัดโพนชัยนะครับ หลังจากที่บวชพราหมณ์เสร็จแล้วนะครับ ทางพ่อแสนนะครับ ก็พร้อมคณะนะครับ ก็จะได้แห่พระอุปคุตนะครับ เอามาประดิษฐานไว้ที่วัดโพนชัยนะครับ ประดิษฐานไว้ที่วัดโพนชัยนะครับ หลังจากที่ประดิษฐานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นพิธีในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรนะครับ ของวัดโพนชัย ซึ่งก็จะได้ออกรับบิณฑบาตนะครับ จากศรัทธาพี่น้องนะครับ เริ่มจากวัดโพนชัยนะครับ แล้วก็เดินตามไปถนนแก้วอาสา ถึงทางแยกนะครับ อำเภอนาแห้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็จะกลับมายังวัดโพนชัยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวอำเภอด่านซ้าย หรือนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ เพื่อ นะครับ ก็จะมีขบวนนะครับ ของเจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียมนะครับ ก็จะแห่มายังวัดโพนชัยนะครับ แห่มาเตรียมความพร้อมนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีพิธีเปิดงานนะครับ วันโฮม งานบุญหลวง ณ วัดโพนชัยนะครับ แล้วก็
ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะออกไปหาที่พักภายในคืนนี้ เราได้ออกมาข้างนอกของวัดเพื่อไปยังปั๊มน้ำมัน เพื่อที่จะไปหาที่พักคืนนี้ ในตัวเมืองสวยมากเลยครับ เหมือนมีแสงไฟทั้งคืน เพราะพรุ่งนี้เขาจะเตรียมงานเทศกาลของด่านซ้าย งานบุญหลวงผีตาโขนรู้สึกตื่นเต้นมากๆ พรุ่งนี้จะได้เห็นงานผีตาโขนเป็นครั้งแรกของในชีวิต มีความรู้สึกว่าคืนนี้คึกคักเป็นพิเศษของอำเภอด่านซ้าย ตอนนี้เราได้ขับรถผ่านมาภายในตัวเมืองรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่เห็นงานที่เขาจัดใหญ่มากภายในคืนนี้และยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้ผมได้ออกจากตัวงานเพื่อไปยังที่พักคือปั๊มปตท.ด่านซ้าย เป็นปั๊มสุดท้ายที่ผมจะไปหาที่หลับที่นอน จุดนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะรถเขาเดินทางเพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ
โทษครับไม่ทราบว่าปั๊มนี้เขาปิดตอนกลางคืนเขาปิดไหมครับ ตอนกลางคืนเขาปิดไหม อ๋อเซเว่นเปิดไหมครับ สมมติถ้าเรานอนแถวนี้ได้ไหมครับ ใช่
เราโชคดีที่ได้เจอเพื่อนๆร่วมทางที่มาก่อนงานของวันพรุ่งนี้
รอแบบว่าไปหลายๆคันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ มันจะได้ไม่เหงา
อ๋อ
ถ้าไปคันเดียวเดี๋ยว
ดีเลยครับพี่ พี่ตอนนี้ประกัน3คนนี่ผมเอาของมาฝากแบบว่าใส่ touring ด้วยกันที่เจอกันไงพี่นี่นะครับพี่อันนี้เป็นหมี่โคราชนะครับพี่
ขอบคุณครับ
นี่นะครับให้พี่นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่หมี่โคราชแล้วครับพี่ของดีนะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่
นี่มาให้นะครับ
เดี๋ยวเลย
โอ้มาไกลกันเลยนะพี่เนาะ
อันหมีแลกติ๊กเกอร์แล้วกัน
โอ้ผมไม่มี
หมีแลกติ๊กเกอร์ครับผม
โอ้ แลกสติ๊กเกอร์ครับผมเดี๋ยวโชว์หมี่โคราชหน่อยครับ นี่นะครับให้หมี่โคราชกับสติ๊กเกอร์นะครับ
รถเก่าเมืองแม่ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับ
ไม่มีแลกคนอื่น
นี่ครับผมได้จากพี่เนี่ยนะครับได้สติ๊กเกอร์จากกลุ่มอะไรครับเนี่ย
อันนี้ของมุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ครับ จะได้มาติดรถผมก็มาหาแต่ผมไม่ได้ทำสติ๊กเกอร์กันเลยแบบเอาหมี่โคราชมาแจกไงพี่มาแทน
ครับ
นี่นะครับสาย touring ทั้งหมดนะครับที่เรามารวมตัวกันนะครับ พวกพี่ได้ทำช่อง YouTube อะไรไหม
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ ครับโอเคนะครับเมื่อกี้เราได้เจอกับพี่ๆน้องๆนะครับที่มาขับมอเตอร์ไซค์กลุ่ม touring ที่เรามางานผีตาโขนนะครับผมก็เมื่อกี้เราได้รวมตัวกันเราทำความรู้จักกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่นอนกันคืนนี้เรามีที่นอนกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราจะเตรียมเสบียงนะครับเสบียงด้านในเซเว่นนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลย นะครับนี่เราได้เตรียมของจากเซเว่นเป็นอย่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว ไปรวมแก๊งกันเลยนะครับผม เลยนะครับ
There's not much to do when all I can
เราก็ขี่รถตามกันไปเพื่อไปยังจุดหมายที่พัก
doing well.
เส้นทางก็ไกลเอาเรื่องพอสมควรห่างจากตัวงานตั้ง 800 เมตร
It's been way too long. If I could lay down beside
รถของพี่ๆแต่ละคันแรงได้ใจจนทำให้ผมขับรถตามแทบไม่ทัน
I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
ตอนนี้ผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจตามพี่ๆเข้าไป แต่รถของผมช้ามาก เลยทำให้ตามไปทีหลัง ทางเข้าก็จะดูมืดๆไปหน่อยนะครับ แต่แสงของรถสามารถช่วยได้ในการส่องแสงสว่างของเส้นทาง สุดท้ายเราได้มารวมตัวกับกลุ่มได้ทันพอสมควร
ตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาในโรงเรียนด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านในเราจะนอนตรงไหนกันเลยนะครับ เป็นไงพี่มีที่นอนใช่ไหมครับ
ถ้าเอาเครื่องนอนมาเอาแค่เครื่องนอนเข้าไปเต็นท์ไม่ต้องกางก็ได้
ห้องน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมพี่
ข้างหลังครับหลังอาคารครับ
ราคาต้องเดินไปข้างนอกดิใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็ติดกันนี่แหละ
ข้างหลังติดกันอ๋อ
ได้ที่พักแล้ว
วันนี้มากัน3คนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอเอาของมาฝากนะครับนี่ผัดหมี่โคราชนะครับผม
ขอบคุณครับ
3คนนะครับผมมากครับ ครับ เคยกินไหมครับ
เคยกินแต่ไม่เคยกิน
อ๋อก็เดี๋ยวใส่น้ำแล้วคนๆครับผม ได้ที่นอนแล้ว
จริงๆถ้ามีที่ไปนอนกรมทางได้นะแต่กรมทางมันเอาดอร์ กรมทางหลวง ห้องน้ำก็มีปลั๊กก็มี
ไปแล้วก็อาบน้ำกัน
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน
ห้องน้ำมันมีกี่ห้องนะ พี่เจมส์ได้ไปสำรวจนะครับ
ยังครับเดี๋ยวขอเตรียมที่นอนก่อนอาบน้ำเสร็จแล้วนอนแล้ว
เผื่อนอนเผื่อไปอาบน้ำอะไรกลัวไง
ผมนี่ยังไงก็ได้ขอแค่มีก๊อกน้ำผมอาบได้หมด